สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูปุ้ยอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์ป .3 ค่ะ เด็กๆลองสังเกตความแตกต่างของสองภาพนี้กันก่อนนะคะ ภาพแรก ภาพต้นเฟิร์นข้าหลวงหลังลาย ภาพที่สองคือต้นชบาค่ะ สองภาพนี้มีความแตกต่างที่เห็นได้ชัดคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ความแตกต่างของพืชสองชนิดนี้ก็คือ ดอกนั่นเองค่ะ โดยต้นเฟิร์นข้าหลวงหลังลายไม่มีดอก ส่วนต้นชบาจะมีดอกค่ะ เราสามารถจำแนกพืชโดยใช้ดอกเป็นเกณฑ์ได้ คือ พืชดอก และพืชไร้ดอกค่ะ ซึ่งพืชดอกจะหมายถึง พืชเมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว จะมีดอกให้เห็น มีส่วนประกอบต่างๆ ครบสมบูรณ์ คือ ราก ลำต้น ใบ ดอก และเมล็ดค่ะ ที่มีไว้เพื่อขยายพันธุ์ ส่วนพืชไร้ดอก หมายถึง พืชที่ตลอดการดำรงชีวิต ไม่สามารถออกดอก และไม่มีเมล็ดเพื่อใช้ในการสืบพันธุ์ แต่พืชไร้ดอกจะใช้วิธีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และไม่อาศัยเพศ ยกตัวอย่างเช่น ต้นสาวน้อยปะแป้ง ต้นไผ่เงิน และต้นปรงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการจำแนกพืชดอกและพืชไร้ดอก เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียน แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ